สวัสดีค่ะ วันนี้จากเพจไร่ฟาร์มรักนะคะ ผักผลไม้ระยองนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ทุ่งนานะคะ ก็พอดีวางยอทิ้งไว้นะคะ ก็เลยมายกดู ก็มีปลานะคะ มีปลาแขยงนะคะ 3 ตัว ซึ่งเป็นปลาธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีปลากระดี มีปลาซิว แล้วก็มีกุ้งฝอยนะคะ ซึ่งกำลังมีไข่เต็มท้องเลยค่ะ เราก็จับเขามาปล่อยไว้ในสระภายในพื้นที่ของเรานะคะ เราก็มีความตั้งใจว่าอยากจะอนุรักษ์ปลาที่เป็นปลาพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ที่เขามีอยู่ตามธรรมชาติเนี่ย เอามาปล่อยไว้เพื่อให้เขายังคงอยู่กับเราตลอดไปนะคะ เพื่อที่จะได้มีโอกาสให้ลูกหลานเขาได้เห็นเหมือนกับเรานะคะ เพราะว่าปัจจุบันเราจะเห็นว่าหลายสายพันธุ์นะคะ ที่เราเคยเห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ย เขาได้สูญหายไปจากบ้านเราแล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยู่ในพื้นที่ตำบลชากบกนะคะ มีหรือจับได้นะคะ ปลาที่เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองปลาธรรมชาตินะคะ ก็บอกได้นะคะ เราก็จะขออนุญาตซื้อแล้วก็นำมาปล่อยไว้เพื่อขยายพันธุ์นะคะ ให้เขาคงอยู่ตลอดไปนะคะ วันนี้นะคะไร่ฟาร์มรักก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย